วันที่ 30 สิงหาคมของทุกปีก็คือวันนี้นะครับเป็นวันฉลามวาฬโลก ซึ่งก็เป็นวันที่จะมีการอนุรักษ์นะครับ แล้วก็รณรงค์ให้คนเข้าใจถึงความสำคัญของสัตว์ทะเลชนิดนี้ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปดูโปรแกรมการอนุรักษ์ฉลามวาฬที่ประเทศอินโดนีเซียครับ ฉลามวาฬเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ที่มีจำนวนลดลงเรื่อยๆ จากภัยคุกคามหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการติดอวนของชาวประมง การลักลอบล่าสัตว์น้ำทางทะเล การถูกเรือชน การตายจากขยะพลาสติก และแหล่งหาอาหารในทะเลที่ลดน้อยลง ทำให้จำนวนของพวกมันลดลงกว่า 90% ในช่วง 70 ปีที่ผ่านมา และหลายประเทศพยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่ออนุรักษ์ฉลามวาฬในท้องทะเล อินโดนีเซียเป็นประเทศหนึ่งที่พยายามจะปกป้องฉลามวาฬจากภัยคุกคามของมนุษย์ ซึ่งนักอนุรักษ์ได้ติดตั้งเครื่องติดตามลงบนตัวของฉลามวาฬเพื่อเก็บข้อมูลการเดินทางของฉลามวาฬว่าพวกมันว่ายน้ำไปที่ไหนบ้าง หาอาหารที่ไหน เพื่อที่นักอนุรักษ์จะได้เข้าใจวงจรชีวิตของพวกมันมากขึ้น และการมีข้อมูลจำนวนประชากรที่แท้จริงของฉลามวาฬมีความสำคัญอย่างมากในการคิดแผนการอนุรักษ์ให้มีประสิทธิภาพ เจ้าหน้าที่ใช้ตาข่ายจับฉลามวาฬมาได้1ตัวด้วยการใช้ปลาและกุ้งเป็นเหยื่อล่อ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ติดตั้งเครื่องติดตามดาวเทียมลงบนครีบ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดไม่เป็นอันตรายต่อฉลามวาฬ ซึ่งแม้มันจะเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ แต่ก็สงบนิ่งและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ฉลามวาฬได้ชื่อว่าเป็นยักษ์ใหญ่ใจดีแห่งท้องทะเล แม้จะมีขนาดใหญ่โตกว่า 10 เมตร แต่ก็ไม่ดุร้ายและไม่เป็นอันตรายกับมนุษย์ ฉลามวาฬพบได้มากในทะเลเขตร้อน เช่นที่มาลดีฟ กาลาปากอส อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ รวมทั้งประเทศไทย ก็สามารถพบฉลามวาฬได้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งทะเลอันดามัน คาดว่าปัจจุบันมีประชากรฉลามวาฬอยู่ทั่วโลกประมาณ 200,000 ตัว ซึ่งเราทุกคนสามารถช่วยกันปกป้องฉลามวาฬได้ ด้วยการไม่ทิ้งขยะลงทะเล ไม่สนับสนุนการประมงเกินขนาด ที่นำไปสู่การตายของฉลามวาฬในท้องทะเล